Honda HR-V สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ ได้รับการพัฒนาให้โดดเด่นมากขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ จนกลายเป็นหนึ่งในรถ crossover ที่หลายคนจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ตั้งแต่แรกเห็น คุณจะสัมผัสได้ถึงความสปอร์ตและพรีเมียมที่ชัดเจน เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้คมชัดและมีมิติที่โดดเด่น กระจังหน้าแบบใหม่ ดีไซน์ทรงกว้าง รับกับไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงเฉียบคม ที่มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบเส้น ทำให้รถดูหรูหราและล้ำยุคในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรง เพิ่มบุคลิกเป็นความเป็น SUV สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้าง ตัวรถมีเส้นสายที่เรียบและต่อเนื่อง กระจกบานข้างถูกออกแบบให้ยาวขึ้น เพื่อให้มุมมองสำหรับผู้ขับขี่กว้างและปลอดภัยยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ รับกับซุ้มล้อที่โดดเด่น ไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่เต็มรูปแบบ ให้ลุคที่ดูพรีเมียมมากกว่าเดิมทุกมุมมอง ด้านหลังยังมาพร้อมสปอยเลอร์ดีไซน์สปอร์ต และกันชนท้ายทรงแข็งแรง ดูแล้วมีความลงตัวทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและนั่งสบาย ภายในถูกตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ตามแบบฉบับ Honda ยุคใหม่ เบาะหนังทรงสปอร์ตนั่งกระชับ รองรับสรีระได้ดี ให้ความสบายตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล พื้นที่ภายในกว้างกว่าเดิม ทั้งพื้นที่ศีรษะ พื้นที่ช่วงขา และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่ปรับเพิ่มได้หลากหลายตามการใช้งาน หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบถ้วน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศและระบบอื่น ๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวกสุด ๆ ระบบเสียงรอบทิศทางได้รับการปรับปรุงให้คุณภาพดีขึ้น เพื่อเพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงขณะขับขี่ ห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้เงียบเป็นพิเศษ โดยการเสริมฉนวนกันเสียงในหลายจุด Honda ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเช่นเคย โดย HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่ฉลาดและแม่นยำขึ้น รวมถึงระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เพิ่มความมั่นใจสำหรับทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ HR-V สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่ให้ทั้งประสิทธิภาพและการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้น การตอบสนองคันเร่งรวดเร็วขึ้น ให้การขับขี่ที่ไหลลื่นและมั่นคง ระบบส่งกำลังได้รับการจูนใหม่ ให้เน้นความนุ่มนวล แต่ก็ยังคงแรงเร่งที่ต่อเนื่อง สะดวกต่อการขับในเมือง และยังมั่นใจเมื่อต้องเดินทางไกล ช่วงล่างปรับให้เกาะถนนดีขึ้น โดยยังคงให้ความนุ่มสบายที่เป็นจุดเด่นของ HR-V เสียงรบกวนจากพื้นถนนและลมถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การเดินทางรู้สึกเงียบ สบายและพรีเมียมกว่าเดิม ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าปรับปรุงใหม่ให้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้การบังคับทิศทางตอบสนองได้ตรงใจ โดยเฉพาะในโค้งหรือการเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูง รถให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นคง การเบรกก็มั่นใจมากขึ้นด้วยดิสเบรก สี่ ล้อที่ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองไวกว่ารุ่นก่อน ทั้งหมดนี้ทำให้ HR-V สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ขับสนุก นั่งสบาย และใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ด้านราคา HR-V สองพันยี่สิบหก ตั้งราคาให้เข้าถึงง่ายเหมือนเดิม พร้อมฟีเจอร์ครบถ้วนทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกำลังดี ใช้งานในเมืองสะดวก ประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยีจัดเต็ม และดีไซน์สวยพรีเมียมเหมาะกับทุกวัย ภาพรวมของ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการพัฒนาที่ครบในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่สวยและลงตัว ห้องโดยสารที่หรูและกว้าง เทคโนโลยีที่อัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยที่ฉลาดกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดและขับสนุกทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณต้องการรถไว้ขับไปทำงานในเมือง รถสำหรับครอบครัว หรือรถที่มีดีไซน์โดดเด่นแบบพรีเมียม HR-V สองพันยี่สิบหก ก็สามารถเติมเต็มทุกความต้องการได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง รถรุ่นนี้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ทั้งในด้านความคุ้มค่า ความสวยงาม และความพร้อมของเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็น crossover ที่โดดเด่นและน่าครอบครองอย่างแท้จริง